อ่ะไม่นี่
เฮ้ยอันนี้เป็นไง <laughs> ไม่ตุ้ม เมื่อกี้เห็นอยู่ตะลุ่ม
ลงเสย
ข้างหน้า
ลงนี่ปะ
ผู้ ปีไก่ ไก่ก็ไปบ่ฮอดครับ เออ เอา
อ่ะไม่นี่
เฮ้ยอันนี้เป็นไงไม่ตุ้ม เมื่อกี้เห็นอยู่ตะลุ่ม มาตอนใด
ยังไม่ลงลุ่มเลย กันยังไม่ลงไหน
คือเห็นว่าอยู่ลุ่มเมื่อกี้ ขึ้นมาพัดจะอีกตัว
ตัวตัวคือผู้เอาปืนเมื่อกี้ดิ ปืนเพียงนะเมื่อกี้นี้ อุ๊ยโอ้ยวงอยู่ผู้ มาเร็วบ่มียา
โอ้ยฟ้าเข้าไปเพียงได้วงอะนะ
โย้ย ไปหาหมู่บ้าน <laughs> บ่ได้ไปหาวง
มันสุดหมู่มาอยู่ข้างนอกวงเห็นระยาน
พบศัตรูแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาแล้วแม่มาพี่
เอายานี่บ่มียาเลยว่ามาแม่นี่
มีมีมี
มีหูขี้บ่เห็นจะกล้อง
อันตัวเบิกได้บ่ซะ
เบิ่งได้หั่นล่ะ ประเดี๋ยวนี้ลงมาเก็บกล้องแอร์ดรอปนี่นี่นี่ คนน้ำมูก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพราะมันชุบเพื่อนมันนี่เอ้ยนี่เดินเดี๋ยวเฮามาเอ้ย
อืม มีเพียงกล่องแอร์ดรอปนี่
มีเสียมี เอส พี ดี
มี ดี วี ดี
นี่มันมามันมามันมา
ไม่ใช่ อุ้ยโคตรน้ำกัน โอ้ยตังไอวอลพิษ ไอวอลพิษชีวิตเปลี่ยนเลย
กิล cooldown อยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาปืนเอาปืนพกยิง
แต่กระบอกที่ปืนพกกันนะก็ได้
<laughs>
ไปเก็บไว้เฮ็ดเดียว
แม่ถ้าถ้ากันถ้ากันบ่เอาปืนพกยิงกับมันมัน
มันน่าจะตายแล้วล่ะ
มีไอ้บอไปนี่อีได้เอ่ย
มีแล้วเวลาเราตั้งไอวอลอยู่ในอันนี้มันก็สิเป็นนี้ให้
เราเคยเฮ็ดบ่ซะ
เคยเนาะ
กิล cooldown อยู่
คักบ่
พันยาได้อีกได้เวลาเราอันเนี้ย
อ๋อ ลูกซอง ลูกซองมังกร
เอเคกับมังกรลูกซองกับมังกร
ลูกออกมาเป็นเพียงแบบนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอเค มังกร ลูกซองมังกรเอเคมังกรออกมาเป็นเอียนแดง
ลูก
กิล cooldown อยู่
ลูกได้เสีย ลูกมันออกมาเป็นไง
เอียนแดง
ตายได้
บ่แม่นบ่จ๊ะ
<laughs> ว้าออกเอียนแดง โอ้ยอันนี้มันขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้ เป็นแต่ตายแต่เซ็ตค่ะเป็นกัน โบแม่นได้มันตายได้กันนี่ละตาย
เออ
เป็นเปลี่ยนกันสื่อกันกดดัน มีคนเบิ่งกันแบบนี้ค่ะ ว่าเกาะเพื่อนบ่มีเกาะเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีแต่หมวก มันจอบอยู่นะ ว่าระเบิดตึ๊ด ดิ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 
มันวางระเบิด
ดิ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  มันเห็นหนวด
แม่นมันโดดลงระเบิด
มันเห็นหนวดมักยังยังไม่ได้ยินเสียง มันเห็นหนวดมังกร
ปลาทู
หนวด
ปลาดุปลาทูสิเน่าแล้วนี่บ่กินมันจะเทื่อเลยตัวเดียวนี่ก็ได้
โอ้ยปลาทูนะกันเห็นอยู่ในถ้วยนะกันยังกินบุเบิดเสียว เออดมวะดมวะ ยังเหลือ
ว่าละ
สี่ตู่คุณแน่เออเออ นี่
ตีมันกับบ่จักไอ้คนละตี
นั่น อ่า
เบลิน
เอาข้าวลงมาเลยเด้อ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อีห่านี่กับข้าวนี่เป็น
คนยากคนยากกินข้าว
อืม ตาย
ตัวทอดตัวปลาทูหันตัวทอดวะ
กันมาพบกันอิ่มแล้วกันกินขนมอิ่ม ไปเบะเซเว่นมา
เอ๊ะ
หลังอะไร
ยังเหลือสองตัวสามสองตัวทางเพื่อนสามตัวทางเพื่อน สังหารมันเลย อืม เบิ่งเฮ็ดเพียงเบิ่งซอยเดี๋ยวเฮ็ดเพียง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คนละตีบ่คือตีเดียว
ไปบอตีเดียว
เพื่อนจนอ้อ
เขาหมู่เดียวบ่แม่นติ
คิดว่าอยู่ในก้อนหินน่ะ
อืม
อ๋อ
คนละตี
อ๋อ <laughs> ตกใจเบิด